เบิร์ก่อนหนึ่งลูก มุมนั้นปาเบิดใส่ได้อยู่ โดนด้วยฮะโดนด้วยฮะเยอะด้วยฮะ ยิงไปก่อนเลยครับยิงไปก่อนเลยโอ้โหตายสองตายสองสวยอยู่ บอกแล้วลูกซองกับระเบิดมันเป็นของคู่กันฮะในด่านนี้ <laughs> สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผมก้องซ่ากันอีกแล้วเนี่ยในเกม Battlefield 2042 กันอีกแล้วนะกับด่านที่เรียกว่าเป็นด่านที่มีเล่นอยู่ด่านเดียวด่านอื่นไม่มีคนเล่นเลยนะผมลองมาเล่น Conquest ธรรมดาแล้วหาห้องไม่เจอนะครับ <laughs> ด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่สนุกมากซึ่งมันจะมีจุดหนึ่งก็คือจุดตรงกลางที่เรียกได้ว่าปะทะกันดุเดือดมากๆซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอยากจะเอาลูกซองมาไล่ยิงบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เล่นลูกซองมันมากๆนะครับผมโอเคซึ่งก่อนไปดูลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของปืนลูกซองที่ผมจะใช้นะครับก็จะเป็น 12M Auto นะครับหรือว่าจริงๆจะเรียกว่าไซก้าก็ได้นะครับถ้าเราเข้าใจกันดีนะก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่จริงๆมันมีแม็กใหญ่กว่านี้ด้วยนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ปลดนะครับผมจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแหละนะเพราะว่าหลายๆด่านมันก็กว้างเนาะซึ่งลูกซองมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ในหลายๆด่านแต่ว่าด่านนี้มันกว้างจริงแต่ว่ามีจุดตรงกลางที่คือยิงกันดุเดือดมากครับไปครับเราไปยิงคนกันดีกว่าครับลูกซองลูกซองโอ้เข้ามาก็ยิงกันแล้ว นี่ครับลูกซองลูกซองเล่นกับซันแดนด้วยฮะทั้งลูกซองทั้งระเบิด มีตูขึ้นมาหรือเปล่าปาเบิดไปก่อนฮะหนึ่งลูก ถ้าจะมีตูขึ้นมานะ ฝั่งตรงข้ามก็มี สวัสดีเพื่อนตาย มีคนเข้ามาเหรอข้างหลัง ตายปะตายแล้วโอเค reload ข้างหน้ามีตัว ไม่ตายแป๊บนึง reload ก่อนนะ ตายมีตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โหยิงคนตายโดนนายยิงตายครับ <laughs> คนอยู่ไหนครับเนี่ยข้างหน้าแน่เลยระเบิดไปก่อนหนึ่งลูกเอาสวัสดีเพื่อน ตาย reload มีคนไหม ตายครับสวย get one get one ตรงนี้ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ต้องตรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะโคตรมันผมบอกเลย ตรง C1 น่าจะมันอยู่ฮะ ยิงคนก่อนฮะนี่ระยะไกลก็ยิงได้แต่เล่นเป็นกระสุนสลักก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยซึ่งผมก็ <laughs> ไม่ถนัดหมดเลยฮะ <laughs> เอ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอเคมาขึ้นมาฮึบ สวยๆสวยๆงามๆอยู่ทางขวามีคนอยู่นะ โอ้โหหมด1แม็กพอดี ฮึบชึบชึบมีอีกปะน่าจะมีอีกข้างหน้าข้างหน้ามีอีก ตายปะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ลูกซองนี่ก็มีข้อดีฮะไม่ต้องเล็ง <laughs> ยิงก็ไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละ ซ้ายมือมาฮะ เล็งไหม เออยิงมาก่อน ผมหมดไปกี่นัดเนี่ยหมดไป 4-5 นัดแล้วยิงที เออ AI ฮะหมดกระสุนยัดแม็กใหม่เข้าไป ซ้ายมาอีก ตายมีคนมามีคนมา โยนยาไว้ก่อน โอ้ไกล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 บอทด้วย reload เพื่อนฝั่งเพื่อนดันฝั่งเพื่อนดันฝั่งเพื่อนดัน เข้ามาก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกเรา วิ่งเข้ามา อ้อมขวามา ตาย กระสุนหมด reload ได้อยู่ ยัดน้ำใหม่เข้าไปชึบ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  วิ่งเข้าใส่อ้าวไม่มีคนแล้วเหรอ โอเค อ้าวมีคนนี่หว่าเพื่อนไปไหนอะ คุยกันก่อนไหมเพื่อน เอ้ยเราอยู่นี่ <laughs> เขาไม่สนใจเราเลยเหรอครับ โอเค ผมหยิบกระสุน slug มาแล้วนะ โอเคฮะเปลี่ยนเป็นกระสุน slug แล้วนะตอนนี้ เพราะว่ากระสุนไอ้นี่เราหมดแล้วนะฮะ ไม่โดนเลยครับนี่กระสุน slug ใช่ป่าวะ <laughs> หยิบมานี่ไม่รู้เลยโดนนะอุ้ย ไงล่ะ <laughs> ลูกซองสุดเดือดอีสปอร์ต ได้อยู่นะ หมดแล้ววะฝั่งนี้ได้หมดแล้วครับโอเค ตัวอยู่ข้างหน้าเต็มเลยฮะ 2-3 ตัวเลย ข้างหน้าจะโผล่ ตายหนึ่ง ลูกซองระยะนี้ก็ดีนะลูกซองแบบ กระสุน slug อะฮะยิงแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอเคโดนหัวคือตายเลย นี่มันลูกซอง sniper นี่นะ ขึ้นมาเล่นข้างบนกันบ้างดีกว่า น่าจะมีคนอยู่นะข้างบนอะมีไหม จุด F ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็ยึดอยู่นะผมว่าน่าจะเคลียร์แต่ขวามี ขวาติดหินขึ้นมาแล้ว ตาย โดนไปนัดหนึ่งอะ โอเคแต่สุดสลักมันก็ดีนะเอาไว้ยิงแบบระยะไกลได้นะ ข้างหน้ามีคน โอเคตาย มีคนอยู่นี่หว่าคนหนึ่ง อันนั้นก็ตายอันนั้นก็ AI คนไปไหนกันหมดเนี่ย หมดแล้วปะ ผมว่าคนเล่นลูกซองอะน่าจะหยิบไอ้นี่มาเล่นกันเยอะนะ โอเคเอา magazine นี้มา แป๊บนึงนะเพื่อนนะ น่าจะ AI อะสภาพนี้ ยิงระยะไกลไปไม่ตาย ตายโอเคสวย โอ้แต่คนเข้าเซิร์ฟนี้น้อยจังเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ <laughs> ปกตินี่คนเต็มตลอดนะเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย <laughs> มาเจอห้องที่มีแต่ bot warm ห้อง warm เรียกว่าห้อง warm B1 โดนโอ้โหศัตรูเพียบเลยว่ะ สวัสดีเพื่อน ตาย โอเค AI อีกแล้ว เรียกว่าฝึกซ้อมยิงฮะตอนนี้ ข้างล่างก็มีตัวปะมีแหละขึ้นบนก่อน ตัวเดียวด้วยเหรอ หมดแล้ว เยี่ยม <laughs> สีโดนสีโดนสีโดน คือหลักๆเล่นลูกซองนี่คือเล่นกันอยู่จุดนี้จุดเดียวนะ นัดเดียวสวย reload โอเค แต่ slug มันก็ยิงมันอีกแบบนึงแต่ว่าไอ้ที่บอกครับ <laughs> มันก็ยิงได้ damage แรงแต่ก็ตามนั้นนะครับตอนนี้กระสุนหมดฮะ ก็ต้องเปลี่ยนตลอดนะลูกซองเพราะว่ากระสุนมันไม่ได้เยอะไง กระสุนสำรองก็มีน้อยฮะแต่ข้างหน้ามีคนครับผม เบิดไปก่อนหนึ่งลูกขวามือมาปะ อุ้ย หมาโดนหมายิงโอ้ตายตายตายแต่พัดโอ้โห มีคนบ่ครับ เอ้า วัดแล้ว ลงมาแล้วก็ไม่มีคนอะไรวะเนี่ย น่าจะมีคนมาละเห็นคนละ ข้างหน้ามาแน่นอนเชื่อผม มีคนเข้ามาเหรอ อ้าวเขาหาอะไรอยู่อะ <laughs> ข้างล่างเยอะมากฮะยิงคนดีกว่า ผมอยากยิงคน อุ้ยตรงนู้นเยอะมากเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสลักก่อน เจอกันละเพื่อนเจอลูกซอง sniper ดีกว่าเพื่อนมา โอ้โห นั่นตูใช่ไหมใช่ หมดแล้วปะเอ้า หมดแล้วครับอ้าวแล้วซีก็โดนยึดเอ้า วัด เย้ยศัตรูเพียบเลยครับเข้ามาไปก่อน วิ่งมาพอดีเจอศัตรู ยิงไปก่อน โอ้โหนอนก่อน เรียกว่าเกมนี้ยังคงคอนเซปต์ฮะ ยิงไงอีสปอร์ตครับ <laughs> สวย AI ทั้งนั้น AI ทั้งนั้นเออ AI ทั้งนั้น AI ทั้งนั้น <laughs> ปั๊มคิวเออดีปั๊มคิวอีสปอร์ตฮะ ยิงไปก่อนกดไปก่อน reload กระสุนจะหมดละ นั่นตูนั่นตูนั่น AI ไม่ใช่ตู <laughs> คงคอนเซปต์ ตายหมดยังอ่ะโอ้ตู จะตายโดน AI ยิงตายฮะเป็นเรื่องปกติครับเพราะตอนนี้ AI โหดมากนะครับ โอ้โหศัตรูเพียบเลย AI มาโอ้โหทั้ง AI ทั้งคน โอ้อันนี้ทั้ง AI ทั้งคนโอเคสวย reload โยนยาไปก่อน มีคนมาอีกไหม โอ้โหไกลมาก ไกลมากก็ไม่ไหวฮะ ตายนี่คน <laughs> สนุกสนานกันล่ะคราวนี้ยิงทั้งคนทั้ง AI โอ้โห ฮึบโดดเข้ามาโอ้โห นอนก่อน อยู่ไหนวะ อ้าว AI เหรอ ข้างหน้ามีคน ยิวก่อน ตายแล้วสวย โอเคอ้าวประตูนี้ปิดอ๋อ นึกว่าประตูปิด มีตูแน่นอนเชื่อผม ยิงอ้าวยิงตัวหน้าตัวหลังตายเยี่ยมไหมล่ะเพื่อนโอเค reload ยัดไป กดไปก่อนอันนี้ไกลมาก โดดลงมาข้างล่างศัตรูเพียบแน่นอนได้ยินจากเสียง โอเค โอ้ นี่นายต้องตายขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยมีรถถัง ผ่านไปก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก โยนยาก่อน reload โอเค เพื่อนฮิวเพื่อนฮิว นี่เพื่อนเรา ไปไหนก่อนดี ผมว่าบีน่าจะเยอะอะ เล่นทุกกระสุนแล้วครับคราวนี้ สวัสดีเพื่อนโอเคตายหนึ่งก่อน โอเคกระสุนไม่กระจายนะเพราะเล่น slug นะ โอเค reload โอเค เดี๋ยวโยนยาก่อน <laughs> โยนยาก่อนนะแล้วก็ขึ้น ไปปลาพอดีปั๊บเข้ามาโป๊ะระเบิดกระเด็นใส่ตัวเอง โดนไหมไม่โดน อยู่ได้ปะโอ้เคลียร์สวยครับ มาปะเพื่อนไม่ล่ะระยะไกลก็ยิงได้โอเค เป็น scope นี่แล้วนี่หว่า ไม่มีใครมาตี C1 กันหน่อยเหรอเพื่อน จุดนี้คือจุดเดือดเลยนะ เนี่ยลูกซองเล่นด่านนี้มีประโยชน์มากครับ <laughs> เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยจุด3จุดเนี่ย B C 1 D 1 B 1นี่คือแบบมันแคบอ่ะมันก็ยิงอยู่แค่นี้แหละฮะ เอ้าแล้วก็ยึดจุดได้เลย เอ้าอะไรวะเนี่ยอ๋อตูมาจากทางดีฮะ ยึดจุดเรียบร้อยเปลี่ยนเป็น slug ครับเปลี่ยนเป็น slug แล้วบินไปฮะโอ้โหข้างล่างโอ้นี่ก็เยอะไปนี่ bot หรือเปล่าเนี่ยน่าจะ bot นะผมว่านะ ผมยิงอะไรเนี่ยโอ้โห bot ก็ได้ลูกซองเหรอครับเนี่ย <laughs> ลงมาหาคนกันดีกว่าโอ้โห ตูเยอะมาก ตูเยอะมากนะครับยิงใครดีวะเนี่ย ยิงคนก่อนกระสุนหมด ตายโอเค reload ข้างหน้ามีเยอะมาก ยัดแม็กเข้าไปปาเบิดไปก่อนหนึ่งลูก หนึ่งลูกมีทั้ง AI ทั้งโอ้ทั้ง AI ทั้ง หลบก่อนโอเคคิว ผมอยู่ข้างหลังพี่อ้ยาทั้ง โอ้โหยิงไหนเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพื่อนนะแป๊บนึงนะ โอ้โหจะยิงอะไรดี ลงมาแล้วโอ้โหโอ้มีหมาหรือเปล่าเนี่ย มีครับ อาฮ่ายืนเนียนเลย สวัสดีเพื่อน ตาย เย้ยมีคนยิงมาแป๊บนึง โอ้ยเกือบตายดีนะมันยิงไม่โดน แต่มันจริงครับลูกซองเนี่ยบอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านดุเดือดเลือดพล่านมาอีกไหมล่ะมาอีกไหมล่ะ อะไรอะไรมาเปล่า มาเปล่า ความมันที่มีอยู่จริงเบิดไปก่อนเลยเพื่อนประตูเพียบเลยแป๊บนึงนะ ตาย AI ก็ได้ฮะผมบอกว่าได้หมดผมบอกเลยว่าได้หมด ยิงไปก่อนยิงไปก่อน reload มา ปาระเบิดไปก่อนหนึ่งลูก ทั้งระเบิดทั้งลูกซองผมบอกเลยว่าโหดจัด โหดจัดแน่นอน เยอะมาก กระสุนไม่เหลือแล้วแต่ไม่เป็นไรวิ่งใส่วิ่งใส่โอ๊ตVSS <laughs> แต่อยู่กับแต้มเราชนะแน่นอนครับค่อนข้างมั่นใจมาก ไปก่อนเลยเพื่อนโอ้ระเบิดระเบิดก่อนระเบิดศัตรู ยิงไปก่อนโดนด้วยฮะโดนระเบิดใช่ไหมใช่ หมดแล้วเพื่อน โอ้จะ โอ้โหมีตัวนอนอยู่และน่าจะชนะแล้วครับอุ้ย โนหนึ่งว่ะโนหนึ่งนี่ไม่ได้ยิงแล้วนะฮะยิงบอท <laughs> แต่ลูกซองยิงมันจริงตรงนี้ยิงมันมากนะครับผม ดูเดือดดูเดือดมากครับ เราคิวไป54ฮะเป็นบอทน่าจะประมาณ40นะครับ <laughs> มีแบบขึ้นโชว์ไหมอยากโชว์สกอร์ว่าลูกซองล้วนๆล้วนๆล้วนๆเลยวะ โมด assist โอ้ไม่มีอ่ะโอเคไปลุยกันต่อสักเกมแล้วกัน <laughs> อ้าวเข้าเกมมาโดนยึดอีกแล้วเหรอ อะไรกันครับเนี่ยเข้ามาอ่ะอ่ะอ่ะจะอ่ะโอ้โห ล่วงเฉย ใช่ครับ ศัตรู AI อีกแล้วเหรอ27 คนอีกแล้วโอ้ไม่เอาเพื่อนระยะนี้ไม่เอาอย่าแม่นอย่าแม่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าแม่นโอเค โอเคโดดเข้ามาก่อน โอ้โหทั้งคนทั้ง AI เลยคราวนี้เข้ามาก่อนหนึ่งลูก เอาไปเลยหนึ่งลูก reload ยัดแม็กใหม่เข้าไปฮึบ วุดไม่ตาย ไปลุย B1 กันดีกว่า B1 นี่ข้างหน้าดูเดือดมากๆแน่นอน โอ้โหโอ้โหผมอะไรของผมเนี่ยโอ้โห เห็นแต่เพื่อนยิงนะฮะข้างล่างมีคนด้วยนะ ขึ้นบนมาสวัสดีครับ โอ้มีคนยิงมา อาจารย์รถถังยิงฮะโอ้โหศพลอยแล้ว <laughs> ลงมาโอ้โหศัตรูเพียบเลยว่ะตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้มีคนเหรอมีรถว่ะ อ่าฮะโอ๊ย ใครยิงผมวะ ข้างบนก็มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาเพื่อนก่อนสวัสดีเพื่อน หาอะไรอยู่ <laughs> ข้างหลังน่าจะมากันเต็มเลย อ๋อบอทฮะ แม่ ดีหนึ่งมีคนแน่นอน สไลด์มาแล้ว บีฮอปบีฮอปเฮ้ยใครยิงมา เดี๋ยว อย่าแม่นเพื่อนอย่าแม่น ฟังบทไปก่อน โอ้โห บอทล้วนๆโอ้โหอันนี้ บอทโคตรเยอะเลย ไปเล่น A2 บ้างไหมโอ้มีตูมีตูมีตู AI เหรอใช่ครับ AI ฮะ โอเค <laughs> A2 มาดีกว่า A2 ได้มีคนนะ ไปเล่นระยะไกลได้ผมว่ามันก็เล่นระยะไกลได้แหละนะครับ เอบอทอีกแล้วเหรอบอทปาไปก่อนหนึ่งลูก เอาไปเลยเพื่อนอ้าวนี่อะไรอ่ะ เย้ยอันนี้คนอันนี้คนแน่นอนนะคนทั้งคนทั้งบอทเลย อู้ศัตรูเยอะมากอ้าว โอเค เอาไปก่อนหนึ่งลูก เลยหนึ่งลูก reload ปึ๊บมีคนละมีคนละมีคนนั่น bot ฮะไม่ได้คน โดนยาไปก่อนหนึ่งที โดนเกาะคนด้วยฮะ มีตัวยิงมาเหรอ อยู่ไหนวะ ขวาก็มีซ้ายก็มี ไปเอาขวาเอ้ยไปเอาซ้ายก่อน ตายไม่ตายผมเนี่ยจะตายเดี๋ยวปาเบอร์ก่อน โอ้เจ้เฮ้ยโอ้โหตายไปด้วยกัน โอเค เฮ้ยน่าทำแบบคอนเทนต์นะลูกซอง sniper อะเฮ้ย มีใครอยากดูไหมครับ <laughs> ไว้ทำคลิปหน้าเอาแบบลูกซอง sniper ก็ติดกล้อง scope snipe กันไปเลย มีคนเข้ามาหนึ่งคนโอเคสวยครับ เยี่ยม <laughs> อุตส่าห์แบบยืนเล่นๆอยู่นะยืนแบบหมุนไปหมุนมายึดจุด เรียกว่าก็ต้องมีคนมาเสิร์ฟถึงที่แล้วเมื่อกี้พี่หยิบอะไรอะอากาศหยิบอากาศได้กระสุนเยี่ยม nice game มีคนมาอีกแล้ว มันยิงเพื่อนเราตายมันยิงเพื่อนเราตาย ได้ตัวหนึ่งโอ้ยสี่ตัวฮะ <laughs> ซ้ายกับขวาเลย มีตู้ reload โอเคเข้าไปลุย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  ไปก่อนหนึ่งลูก ผมดันปาเบิดใส่ได้อยู่ โดนด้วยฮะโดนด้วยฮะเยอะด้วยฮะ ยิงไปก่อนเลยครับยิงไปก่อนเลยโอ้โหตายสองตายสองสวยอยู่ บอกแล้วลูกซองกับระเบิดมันเป็นของคู่กันฮะในด่านนี้ <laughs> ดูเดือดจัดๆมีเพื่อนชุบปะ เข้าไปแล้วหนึ่งลูก โดน โดนอีกแล้วโอ้โหสุดยอด ไม่ต้ององต้องแอบฮะ ตู้ นี่แหละฮะ AI ฮะ มีศัตรูอีกแล้วโอ้โหเปลี่ยนผมเปลี่ยนไม่ใช่สลักเมื่อกี้ <laughs> ยิงระยะไกลเลยแม่เพลินจัด สวัสดีเพื่อนอึ๊บไอ้ข้างล่างนี่เพลินจัดเลยเดี๋ยวอะไรวะน่ะ โอเค <laughs> กดลูกซองระยะไกลก็ได้นะครับ เปลี่ยนสลักเหมือนเดิมแหละผมว่า ยานศัตรู เอ้ายานพังเฉยเอ้า แล้วโอ้โหเป็นการตายแบบ สบายใจคือแบบเราสามารถทำลายยานได้แล้วศพโอ้โหกระเด็นโอ้โหโอ้โห ยังไม่ตายนะฮะสุดยอดครับ <laughs> superhuman แล้วสภาพนี้ น่าจะมีคนฮะ ตายฮะมีป่ะ เคลียร์ ไม่เคลียร์ล่ะอ๋อโอเคอันนี้ AI โหข้างหลังข้างหน้าน่าเยอะมากเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อน เย้ยมีคนเยี่ยมไปเลยดีนะมันยิงไม่โดน มีตูอีก โอ้ยศัตรู AI ผมโดน AI ยิงตายฮะ <laughs> อุตส่าห์รอดมาแทบตาย AI กดทีเดียวเท่านั้นเรียบร้อย น่าจะมีตูปะ ทั้งคนทั้ง AI เลย reload ยัดมาเข้าไป ชุบๆมา reload มา ได้หมดอะมาเหอะมาเถอะครับ มาเถอะครับยิงหมดแล้วฮะโอ้ซีไฟระเบิด เย้ยแล้ว ประตูอยู่อย่างนี้เลยเหรอถามจริง อาฮ่าตายก็ได้ครับบึ้มหน่อยดิ บึ้ม <laughs> ปาระเบิดอย่างเดียวตอนนี้ งอลูกซองนอนยิงกำลังดูสกอร์เลย ยัดกระสุนเข้าไปลุยฮะ อุ๊ยยิงแล้วไม่ทัน ได้ไปนัดหนึ่ง ไปแล้วครับโอ้ข้างล่างศัตรูเพียบเลย โอเค อันนี้ไอโอเคอันนี้ไอได้อยู่ มีคนอยู่เหรอ อยู่ข้างบน บนซ้ายบนซ้ายมี กดไปก่อนกดไปก่อนหนึ่ง magazine ยึดจุดครับยึดจุดไว้ยึดจุดไว้ มีคนปาระเบิดด้วยว่ะ มีคนวิ่งมาทางขวาปะ
Objective lost. We must regain control.
มีใช่คงเป็น AI แต่ก็มีคนอีกนะ เฮ้ย AI เขายืนนิ่งอยู่ AI ยืนนิ่งอยู่รอก่อนนะเพื่อนนะรอก่อนนะ
Forces have taken all of Echo Sector.
ยัดน้ำใหม่ เข้าไปชึบๆไปละ โอเค ต้องเล็งเผื่ออยู่นะกระบอกนี้ อุ้ยอุ้ยอันนี้คนอันนี้คนเกือบตายอยู่ reload ก่อน
This is the last of the American forces.
อึ๊บ จุด B1 น่าจะเยอะนะ เรายึดจุดก่อน มีคนปะ ไม่มีแล้วนะเรายึดอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ ซ้ายมา สองตัว โอ้มันยิงด้วยวะยิงเพื่อนเราเย้ย ขวามือมีข้างหน้ามี อะไรของผมเนี่ย ลืมปรับเป็น3นัดแม่งมันตายไปแล้วจริงๆเรียบร้อยฮะตัวลอย ว้าวข้างล่างมีศัตรูด้วยเหรอครับ เพื่อนเอากระสุนมาให้อ่ะ
Echo Sector is under our control.
โอเคขอบคุณมากนะ ลงล่างดีกว่าโอ้ข้างล่างศัตรูเยอะมากเลยอ่ะเห็นละเห็นละเห็นละ เราค่อยๆเคลียร์จากข้างบนแล้วกัน <laughs> ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์เอ้ยมีคนยิงผมมาไม่เอาไม่เอา อะไรอะทำอะไรอยู่
Objective is under attack.
ยิงก่อนพังไปแล้วเฮ้ยมีคนอีกเหรอ AI <laughs> แล้วดูจากสกอร์นะครับน่าจะชนะแล้วนะครับจริงๆนี่ผมก็เพิ่งมาเล่นลูกซองจริงๆจังๆนะเฮ้ยมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยถึงว่าหลายๆคนก็เล่นลูกซองกันเยอะนะครับ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมเขาถึงเล่นลูกซองกันเยอะมากนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่พอมาเล่นดูแล้วอ่ะมันมีทั้ง slug shot ทั้งอะไรเงี้ยคือลูกซองปกติเราเล่นกันอ่ะในเกมอื่นๆอ่ะมันคือ มันจบแล้วมันจบเลยนะฮะที่ผมบอกก็คือแบบเปลี่ยนกระสุนไม่ได้แต่ว่าเกมนี้มันสามารถเปลี่ยนไปด้วยเล่นไปด้วยได้เลยฮะทำให้เกมมันสนุกมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าดูเดือดครับ49 kill ฮะแล้วก็ทำ objective ด้วยเลยแต้มนำคนอื่น <laughs> โอเควันนี้แล้วกันครับสำหรับลูกซองแล้วก็ในส่วนของระเบิดซันแดนครับเป็นอีกหนึ่งด่านที่เล่นลูกซองมันมากนะครับขนาดเล่นลูกซองอ่ะยังได้ที่1ได้นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากนะครับผมลูกซองสนุกจริงนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับถ้าเกิดอยากดูลูกซอง sniper คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับผมเดี๋ยวไว้หยิบมาให้เล่นกันหยิบเล่นมาให้ดูกันหยิบเล่นมาให้เล่นอะไรคืออะไรวะโอเคเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ